กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับยาสีฟันนะฮะ G Herb ค่ะ
ครับผมใครมีปัญหาช่องปากกลิ่นปากฟันผุครับหินปูนครับเหลืองจากชากาแฟต่างๆ ช่วยได้ด้วย G Herb นะครับ
ใช่ค่ะ
1 หลอดเนี่ย120 กรัมครับจะได้นาน 2-3 เดือนเลยครับ หลอดละ 230 บาทครับ แต่วันนี้ครับซื้อ 5 หลอดมีราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยจัดไปเลยนะครับเหลือเพียงแค่
ค่ะ
1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ อย่าช้าครับ 0957184624 ครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลย บอกเลยครับว่าจัดส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางก็ขออนุญาตเก็บค่าขนส่งเพิ่ม 30 บาทนะครับนะ
ใช่ค่ะนะคะ
ฮะมาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะผู้ว่าสุพรรณบุรี ให้อภัยแอ๊ดคาราบาว
อะไรนะ ผู้ว่า อ๋อ
แต่เดินหน้าฟ้องต่อ
<laughs>
ให้อภัย
ค่ะ
แต่เดินหน้าฟ้องต่อ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นไปนะครับ
ดีใจด้วยนะคะอาแอด
นะอุ้ยดีใจทำไม ไปดีใจกับเขาทำไม
เป็นผู้โชคด
เป็นผู้โชคดีเรื่องไหน
ี เรื่องด่าผู้ว่า
ใจจิตใจนะฮะงานนี้ครับวันนี้ครับที่สภ.สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับทางด้านของคุณณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับมอบหมายให้ทางด้านของนายเดชะนะครับสิทธิสุทธินะครับเป็นหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีนำเอกสารหลักฐานเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อดำเนินคดีกับแอ๊ดคาราบาวนะฮะ จากกรณีที่พูดพาดพิงถึงผู้ว่าสุพรรณนะฮะในการแสดงคอนเสิร์ตในงานวันเกิดกำนันของอำเภอสองพี่น้องเมื่อคืนวันที่
โอ้ย
12 ตุลาคมที่ผ่านมาครับซึ่งนะครับ กรณีที่พูดพาดพิงถึงท่านผู้ว่าสุพรรณในงานคอนเสิร์ตเนี่ย
ค่ะ
ส่วนของข้อกล่าวหาให้เป็นอำนาจของหน้าที่ของพนักงานสอบสวนว่า เป็นการเข้าข่ายผิดในเขาเรียกว่าอะไรนะข้อหาคดีอาญาในข้อไหนบ้าง
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ประมาณนี้ เบื้องต้นก็จะได้แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไปก่อนนะครับล่าสุดนะครับทางด้านของคุณแอ๊ดคาราบาวเองนะครับได้ออกมากราบขออภัยไม่ใช่กราบขอโทษนะกราบขออภัยผู้ว่าสุพรรณบุรีแล้วลั่นเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่
เออ อ๋อเหรอคะ
ขาดสติไป
ค่ะ
ส่วนเรื่องคดีพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มๆนะฮะ
ค่ะ
บอกกับผมนายยืนยงโอภากุลหรือว่าแอ๊ดคาราบาวนะได้ใช้วาจาลบหลู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจากบนเวทีต่อหน้าผู้คนนับพันเมื่อคืนวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นนะว่าเป็นการเข้าใจผิดกระผมได้ฟังคำอธิบายแล้วรู้สึกสำนึกผิดมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมที่ขาดสติไป
ค่ะ
จึงขอกราบขออภัยท่านผู้ว่า
อ่าฮะ
และก็ขอขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริงส่วนเรื่องคดีความผมอ้าแขนรับผิดเต็มๆเลยครับขอบพระคุณครับ
เออ
ส่วนทางด้านผู้ว่านั้นก็ได้มีการกล่าวว่าการที่แอดออกมาขอโทษนั้นตนได้รับรู้แล้วก็รู้สึกดีใจเพราะในทางส่วนตัวก็ไม่ได้มีอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วในหน้าที่การงานก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับทุกอย่างก็ดำเนินการตามกรอบของเราไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ว้าย
หวายอะไร
ว้าย
หวายอะไร
จุก
จุกอะไร
ชัดเจน
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนนะคะ
ให้อภัยแต่ก็
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
<laughs> เนาะก็ฟ้องตามกฎหมายไปคนละส่วนกัน
ใช่ค่ะ
ล่ะ
นะคะให้อภัยแต่ก็ฟ้องตามกฎหมายต่อไป
และอย่างนี้ก็ถ้าพูดจริงๆคือมันก็ไม่หนักแล้วเนาะ
ไม่รู้ว่า ไม่หรอกท่านผู้ว่าจะไปแจ้งความจับหรือว่าจะฟ้องกฎหมายถ้าฟ้องเป็นคดีกฎหมายเนี่ยถ้าฟ้องที่ศาลเนี่ยก็หนักอยู่แล้วไม่รู้ว่าอาแอดก็มีอะไรยังไง
แต่แล้วถ้า
แต่ถ้าเกิดแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะโดยส่งตัวแทนไปเนี่ยเดี๋ยวทางตำรวจเขาจะจับไก่เกลี่ยแต่ศาลเขาท่านก็จะมองว่าจับไก่เกลี่ยได้เพราะว่าคดีจบได้
ก็น่าจะจบ
นะคะ
แต่ก็อาจจะเป็น ก็ฟ้องแหละก็อาจจะเป็นกรณีตัวอย่างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ปะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
เพราะว่า เขาก็เป็นถึงว่ายศเป็นผู้ว่าเลยอะไรยังไงไม่ใช่เป็นแบบประชาชนตาสีตาสาทั่วไปถูกปะล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ต้องเป็นแบบว่าเป็นคดีตัวอย่างเหตุการณ์ตัวอย่างแล้วกัน
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าจะจบด้วยการไกล่เกลี่ยมันก็ต้องเป็นในเรื่องของชั้นศาลไป
ชั้นศาลกับชั้นพนักงานสอบสวนค่ะนะคะ
นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ
ไก่เกลี่ยได้ค่ะคดีพวกนี้ไก่เกลี่ยได้ ไก่เกลี่ยได้ค่ะนะคะ
นะฮะ ครับ
ใจเย็นๆค่ะเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเราก็ต้องใจเย็นๆใจร้อนแล้วมันก็ทำให้คอนเสิร์ตไม่สนุกนะคะเราอาจจะสะใจในตอนพูดตอนนั้นเพราะว่ามีบรรดา FC เฮฮากันแต่ว่าคนที่เขาฟังแล้วเขาไม่สบายใจ
ครับ
เขาก็ต้องไปแจ้งความเพื่อที่จะ มันเป็นขั้นตอนของกฎหมายนะคะ น้องโอมก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ทำไมอะครับ
จะทำอะไรจะด่าอะไรใครหรือจะไปมีความสัมพันธ์กับใครเนี่ยก็ต้องระวังด้วย
เนี่ยความสัมพันธ์นี้มันฟ้องได้ด้วยเหรอ
ความสัมพันธ์ที่เอาไปบอกว่ามีความสัมพันธ์กับคนนั้นคนนู้นคนนี้มันดูไม่ดีไงภาพลักษณ์อมจากที่แย่อยู่แล้วมันจะแย่กว่าเดิมไง
อ๋อ จากที่ดีมันจะแย่ไม่ใช่
ไม่จากที่แย่อยู่แล้วมันก็แย่กว่าเดิมไงคะ
<laughs> ไม่
ต่อค่ะ
ได้นะฮะเอาไปดูนะครับทางด้านของพี่หมูดิลกดีกว่าครับพี่หมูดิลกเองเนี่ยให้ข้อคิดกับโก้วศินครับหลังต้นสังกัดปลดฟ้าผ่าเลยนะฮะงานนี้ครับหลังจากดราม่าวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยกรณีช่อง 7 ครับประกาศขอใช้สิทธิยุติสัญญาพระเอกโก้วศินครับทำเอาโลกโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมช่อง 7 กันถล่มทลายทั้งสอบถามโยงปมปลดสายฟ้าผ่าเนี่ยว่าเกิดจากอะไรว่าไปออกรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง Workpoint ในค่ำคืนวันนั้นหรือเปล่าและก็ดราม่ากันหนักถึงเรื่องดังกล่าวว่าจากนั้นเนี่ยหนุ่มโก้ก็ได้มีการเคลื่อนไหวโดยโพสต์ภาพขณะไปออกนะครับรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงครับภาพกับแพรวคณิตกุลครับร้องคู่กันเนาะนะฮะแล้วก็มีภาพกับคุณกันกันตถาวรพิธีกรรายการพร้อมแคปชั่นว่าใช่ครับผมเองครับ
อ๋อ
The Wall Song Official
ค่ะ
ขอบคุณพี่แพรวมากครับยินดีที่ได้ร้องเพลงด้วยกันนะครับก็ทำการคนบันเทิงเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ปรบมือยกนิ้วให้เลยรวมทั้งสาวแพรวด้วยก็เข้าไปคอมเมนต์ปรบมือรัวๆขณะที่นะครับนี่มีครับคอมเมนต์อีกหนึ่งคอมเมนต์จากนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่หมูดิลกเองครับได้เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันพร้อมส่งหัวใจให้ด้วยบอกว่าคอมเมนต์แบบนี้นะบอกว่าความมั่นคงของงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครแต่ขึ้นอยู่กับของที่เรามีประมาณนี้ขึ้นอยู่กับตัวที่เรามีอยู่ในตัวอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะนะคะ ว่าช่อง 7ออกหนังสือปลดเลยนะคะเขาเรียกว่าปลดฟ้าผ่านะคะ
ครับ ผิดสัญญาใช่ไหม
คือเวลาไปออกช่องอื่นไม่ได้ เพราะว่า มันต้องแจ้งต้นสังกัดก่อนแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ออก
อืม อืม
เขาไม่ให้ออก
อืม
น้องโก้เนี่ยเขาเป็น พี่ตาม IG เขาอยู่นะคะ
ครับ
เขาเป็นนักแสดงพระเอกช่อง7มานานแล้ว
ครับ
แต่ว่าด้วยรูปลักษณ์ของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ target ของช่อง7
อืม
รูปลักษณ์เขาเป็นรูปลักษณ์ของ GMM
อืม
นะคะพวกละครวายอ่ะ
อืม
หน้าอย่างเงี้ยสายวายอย่างเงี้ยเหมาะกับน้องโก้
อืม อืม อืม
นะคะ ก็เวิร์กพอยต์ก็รับต่อไป เอาน้องเขาก็ให้น้องเขาไปออกกันเนาะเขาต้องรับผิดชอบเห็นไหมอ่ะสงสารน้องเขา
อืม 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 ครับ
นะคะ พิธีกรเขาน่าจะได้อยู่
ได้เพราะว่าเป็นพิธีกรด้วย
เล่นละคร
เป็นพิธีกรเป็นดีเจด้วย
เขาก็เล่น เป็นดีเจแล้วเขาก็เล่นอันนี้ด้วยนี่เล่นละครเป็นพระเอก
และที่สำคัญเป็นนักร้องด้วย
ก็ไปแกมมี่อ่ะลูก
เป็นศิลปินนักร้อง
แกมมี่ได้นะสายวายอ่ะ นะได้อยู่
อืม
เขาปลดฟ้าผ่าเลยเพราะว่าช่อง7เขาไม่ง้ออยู่แล้ว
เออ
ช่อง7เป็นคนที่แบบว่าถ้าทำผิดสัญญาเขาก็ปลดเลยนะคะ
อืม
เขาไม่ง้อเพราะว่าเราคิดว่าน้องคงจะไม่ได้แจ้งช่อง7หรือแจ้งแล้วยังไม่ได้รับอนุญาต ก็เลยไป ถ่าย ไม่รู้สิพูดยาก
อืม
ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นกฎเหล็กอ่ะ
อืม
มันเป็นกฎเหล็กอ่ะแล้วโก้ไม่ได้มาอยู่ช่อง7แค่ปี2ปีโก้อยู่มาตั้งนานแล้วนี่
อืม
เป็นกฎเหล็กอยู่แล้วนี่ว่ามันต้องขออนุญาตก่อน
อืม
นั่นแหละค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะลูกนะคะ
จบเลยครับ
ยังไปได้ไกลในวงการบันเทิงอยู่ค่ะ
ครับนะฮะ
อ่ะฝากไปด้วยกับยาสีฟัน G Herb ค่ะ
ใครที่นะครับมีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนครับฟันเหลืองจากการดื่มชากาแฟสูบบุหรี่นะครับถ้าสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณไม่มั่นใจจัดการด้วย G Herb ได้เลยเพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรนะฮะใช้นิดเดียวเท่าเมล็ดถั่วเขียวนะครับแล้วก็1หลอดเนี่ย120 กรัมเลยใช้ได้นาน 2-3 เดือนนะนิดเดียวเองนะครับอะไรอะ
เท่าถั่วดำได้ไหม
ได้แต่อาจจะใหญ่ไปนิดนึงเดี๋ยวจะเย็นเกินเพราะมันเป็นมิ้นท์ไง
ไม่เป็นไรใช้ ถั่วดำ
นะฮะ1หลอด120 กรัมครับหลอดละ230 บาทครับแล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยเป็นเซ็ตซื้อ5หลอดในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับสนใจโทรเลยครับ095 718 4624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ